ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Max Puttipong นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปดูทุเรียนลูกละห้าสิบบาทอ่าเชื่อไหมนะครับว่ามีอยู่จริงนะครับผมก็นี่เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผม หมอนทองห้าสิบบาทอ่ะเออเป็นไงอ่ะทุเรียนใต้นะครับทุเรียนใต้ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้าสิบบาทมันจะเป็นยังไงนะครับผม เราไป แกะกล่องกันดีกว่านะครับผม นี่แม่ครัวเราแม่ครัวเรามาแล้ว ก่อนเปิดกล่องทุกครั้งนะครับผมต้องถ่ายคลิปวิดีโอนะไว้นะฮะ เพราะทางร้านเขา รับเคลมสินค้านะครับผม เขาเคลมที่เราไม่เสียอะไรเลยนะครับผมมา มาแล้วทุเรียนลูกละห้าสิบบาทนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่ดู ดูรอบๆ ลูกละห้าสิบบาทนะครับทุกคนฟังไม่ผิดนะฮะก็คือสามลูกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบบาทก็เป็นสองร้อยบาทนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าหมอนทองมินินะฮะหมอนทองมินิ เรามาดูวิธีเช็คนะครับผมว่าทุเรียน มาถึงแล้วเราต้องเช็คยังไงว่ามันสุกนะฮะ อ่าแล้วก็เราก็จะเขาทางร้านเขาแนะนำให้เราเจาะแบบสามเหลี่ยมนะครับผมเจาะเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ใช้นิ้วจิ้ม เหมือนร้าน ขายทุเรียนทั่วไปเขาทำกันนะครับ ดูจากสายตาลูกหนึ่งก็ประมาณ
เปลือกบางมาก
กิโลสองกิโลสามนะครับผม
โอเค
โอเคอ่ะเราก็จะเช็คกันทุกลูกนะว่า สุกพร้อมกินเลยไหมนะฮะ หรือถ้ามันเน่าตรงไหนอะไรข้างในทางร้านเขาจะเคลมให้เรานะครับผม ก็ร้านเดิมนะครับผมโกจูตุ๊กตานะฮะแผงทุเรียน หมอนทองใต้นะฮะ ก็ร้านนี้เขามี ทั้งชะนีหมอนทองก้านยาวนะครับผมแล้วก็มีผลไม้อื่นด้วยมังคุดอะไรอย่างนี้ทุเรียนกวนก็มีนะครับ ดูเปลือกนะครับดูเปลือกเปลือกบางนะครับ
เจาะยังไม่ถึง
อ่าเราก็จิ้มไปเล็กนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ถ้าเป็นทุเรียนจัมโบ้เปลือกเขาบอกว่าเขาจะใหญ่จริง แต่เนื้อแน่นเม็ดลีบอ่า
อืมนี่ไว้ก่อน
อันนี้ยังไม่สุก อ่าอันนั้นยังไม่สุก ถ้าลูกไหนยังไม่สุกเราจะไม่ปอกนะครับผมเขาบอกว่าให้รอจนสุกถึงจะปอกได้นะฮะ อ่าทุเรียนพันโลนะครับส่งจากใต้มาสมุทรปราการนะครับสองวันถึง
ลูกเดียวอ่ะ
อ่ะอังั้น ยังไม่สุกครับสุกลูกเดียวนะครับผมสุกเป็นลูกนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่ะเรามาปอกลูกที่สุกกันนะครับผมมาดูกันว่า เนื้อข้างในจะขนาดไหนนะฮะ เอาก็ปอกเราต้องหามืออะไรมาจับนะฮะ ไม่งั้นมันจะบาดมือ หน้าตาจริงจังมากครับผม ทุเรียนลูกนี้เป็นไซส์ขนาดมินินะฮะ แต่ทางร้านเขาก็มีโปรของมินิอยู่ ห้ากิโลจะอยู่ที่ประมาณอ่า ห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่วันแล้วแต่รอบนะครับ แต่อันนี้ผมได้มาเป็นลูกละห้าสิบบาท แย่งกับคนอื่นเป็นอีกพันคน
โอ้
อืม นั่นแหละ
อาจารย์
โอเค คนปอกเราช่างน่ารักเหลือเกิน อืม หน้าเบะก็มา อืม ดูดูดูนะครับทุกคน เปลือกบางนะครับเขาบอกว่าเปลือกบาง อืม สามหรือเปล่า ไอ้ยะ ไม่ว่าจะลูกเล็กหรือลูกใหญ่ร้านนี้ก็น่ากินนะครับผม สั่งมาเจ็ดแปดรอบก็ไม่ผิดหวังส่งไปที่บ้านด้วยนะ อื้อหือ นะภูตะมุติมิน่ารักมาก น่ารักเหมือนคนปอกเลย อื้อหือ อื้อหือ
ผ่าโดน
นิดหน่อย ไม่เป็นไร สวยกว่าคราวที่แล้วอยู่เยอะ
โอ้อยากทำมากเลย
อืม สวยสวยสวย อืม ไงโอ้โห โอเค หมดไปหนึ่งลูกนะครับผม จานนี้ห้าสิบบาทนะฮะจานนี้ ค่ะ อือหือ อ่ะกินไหมจ๊ะกินไหม กินไหมเออกินไหมกินไหม
เสียไม่ใช่นะเอามาลง
<laughs> กินไหมจ๊ะกินไหมจ๊ะ
ลง
มีดจะเสียบผมแล้วนะ
มา
ลองบ้างลองบ้าง เสี้ยวหนึ่งก็ยังดี ดูเม็ด เฮ้ย เล็กจริง อืม
หวานมันอร่อย
อืมก็ มันมันกรอบนอกนุ่มใน อืม อืม นี่เม็ดมันนะ นี่ต้องอันนี้โดนต้องอันนี้ อืม อืมเฮ้ยตัวนี้หวาน ไอ้อันนี้อร่อย อืม อืม อื
อร่อยเกินไปแล้ว
ม แทบจะกินทั้งเม็ด อืม อร่อยไหม แบบว่า อืม ฟิน กินเงียบเลยเป็นไงบ้าง <laughs> สองลูกว่า ประมาณไหนสุก
ไม่รู้เหรอ
อืม
แล้ว
อืมสุดท้ายแล้วครับทุกคนหมดแล้ว อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย